ดูร้านนี้นะคะ เขาบอกว่า วิถีวัฒนธรรมอาหารอีสาน เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเขาขายอะไรบ้าง อย่างแรกก็ต้องดูส้มตำละค่ะ
เดี๋ยวมัน
เนี่ยการตำส้มตำนะคะเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
ยังบ่แห้งเอาอีกจังน้อยก่อนเดี๋ยวมันเปื่อยลงน้ำอันนั้น
ว่าเขาตำส้มตำกันยังไง
ต้องเอาแบบนี้มันจิ้มอ่ะต้องเอาแบบนี้
ไปค่ะ
วิธีตำ somtam นะคะ
ตอนนี้
ตัวนี้ใส่มะเขือ
มาดูวิธีการตำส้มตำค่ะ ใส่อะไรบ้างคะตอนนี้
ใส่มะเขือใส่มะเขือไปแล้วมะเขือเทศไปแล้ว
ค่ะ
ใส่มะกอก
มะกอกก็ใส่ไป
พริกกระเทียมใส่แล้วทีนี้ใส่ปลาร้า
ปลาร้าค่ะ ว้าว
ปลาร้านะคะนัวค่ะ
ปลาร้านัวๆเลยนะคะ ว้าวปลาร้าต้มเองไหมคะปรุงเอง
ต้มเองค่ะ
ว้าวดูค่ะ
ต้มเองค่ะแล้วทีนี้ก็
ต่อไป
จะใส่น้ำตาล
ใส่น้ำตาล
ก็นี่ไงกระมังค่ะเนี่ย
น้ำตาลปี๊บใช่ไหมคะ
ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ
ว้าว
ตาลปี๊บ
<laughs> ดูค่ะ โอ้ยน้ำลายไหลแล้วขนาดเห็นแค่ปรุงรส
ค่ะ
เนี่ย
อ่ะพี่ปุ้ม พี่ปุ้มมาตักขายเร็วๆปุ้มไปไหนวะ
แล้วอันนี้เป็นมะนาวค่ะ
ใส่มะนาวค่ะ
ใส่มะนาวลงไป นะคะ มะนาว
มะนาว
แล้วก็บีบน้ำมะนาว
ก็ ถั่วฝักยาว
ต่อไปใส่ถั่วฝักยาวนิดหน่อยนะคะ ถั่วฝักยาวสดสด
ไหนเนาะสิมาตักให้
ใส่ลงไปนิดหน่อยค่ะ อันนี้ตำนะคะ เรียกว่าการตำต่อไปเส้นมะละกอ มีทั้งมะละกอที่ยังเขียวๆอยู่ แล้วก็มะละกอ อันเส้นเหลืองๆนี้เขาผสมแครอทไปนิดนึงนะคะ โอ้ นี่ค่ะ อาการนี้คือเรียกว่าตำ
จะ6 โมงแล้วบอกด้วยนุช
นี่ค่ะ เรียกว่าตำมะละกอ เป็นยังไงคะ
แม่ค้าก็ใช้มือชิม
แม่ค้าใช้มือชิม ไม่เป็นไรค่ะ ยังไงเราก็ทานด้วยมือ อร่อยแล้วยังคะ
อร่อยแล้ว
อร่อยแล้วดูค่ะ
ใส่น้ำปลาอีกนิดนึง
เอาเติมน้ำปลาอีกนิดนึงค่ะ เติมน้ำปลาเสร็จก็คลุกเคล้าเข้าไป
เอาเหรอ เอาเขาอยากลอง พี่เหมียวดึงไปตรงกระติบข้าวนิดนึงได้ปะ
ค่ะ ตักใส่กะละมังเลย เห็นไหมคะ โอ้โหส้มตำกะละมัง
อ้าวส้มตำ
ส้มตำกะละมัง ดูนะคะ โอ้ยน้ำลายไหล เอาเกลี้ยงเลยค่ะ
20 20
อ้าวนี่ค่ะ
นาลา 20 20แต่ตักพอประมาณที่พี่เดียน
ดู นี่ค่ะ ว้าว
เนี่ยซ่อม
ดูค่ะ เครื่องมะละกอที่เขาเตรียมไว้นะคะ มะเขือ มะเขือเทศ แตงกวาโอ้เขาตกแต่งไว้สวยนะคะ นี่ค่ะ ด้านนี้ ด้านนี้ก็เป็นเครื่องต่างๆนะคะ สำหรับทำ ส้มตำหรือตำมะละกอ มีมะกอกมะนาวมะเขือเทศ กระเทียม
กำลังทำแกง
พริกแดงอุ้ยกำลังทำแกงอ่อมเหรอคะโอ้นี่ค่ะในเครื่องส้มตำนะคะผักต่างๆว้าวน่าทานมากนะคะ ไปชิมอร่อยค่ะส้มตำอร่อยอร่อยนะคะ